สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ EP พิเศษนะครับกับช่อง YOK Channel ครับ วันนี้เราจะมาทำสุดยอดความประทับใจนะครับ กับแชมป์ชิงช้าสวรรค์นะครับ ตั้งแต่ 2022 2023 2024 หรือบางทีอาจจะย้อนไปปีก่อนๆหลายๆ ปี หรือตั้งแต่ปีแรกๆเลยก็ได้นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอสุดยอดความประทับใจนะครับ ระหว่างโรงเรียนอีสานใต้นะครับ ที่เพิ่งได้แชมป์ไปหมาดๆสดๆนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนสังขะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจที่เรายังประทับใจอยู่ในทุกวันนี้นะครับ กับโรงเรียนประโคนชัยนะครับ ที่นำเสนอผลงานเพลงในรอบร้องเล่นเต้นนะครับ กับเพลงสาวทอผ้าไหมนะครับ และก็ ประโคนสังขะนะครับที่เราประทับใจนะครับในรอบโชว์ วัฒนธรรมคืนถิ่นนะครับ กับเพลง สายน้ำไม่ไหลกลับ ถ้าเกิดว่า2โรงเรียนนี้นะครับได้มาเจอกันในปีเดียวกัน แล้วก็นำผลงานเพลง2ผลงานเพลงนี้มาประชันกันนะครับ ท่านผู้ชม และกรรมการ จะ ชอบผลงานเพลงไหน อันนี้ไม่รู้แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วช่องเราจะมาทำ reaction แล้วก็มาบอกถึงความชอบความประทับใจระหว่าง2โรงเรียนนี้นะครับไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าชื่นชมและชอบทั้ง2โรงเรียน และก็ทั้ง2โรงเรียนมีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์การแสดงลายการแสดงการเต้นดนตรีการร้องไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีใครเลียนแบบใครหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องมาเปรียบเทียบจับคู่กัน แต่ว่าเราจะมา บอกถึงความประทับใจของเรายกให้เป็นสุดยอดความประทับใจนะครับ ตั้งแต่ปี 2022 2024 นี้นะครับ ชอบ2เพลงนี้มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ประทับใจตรงไหนบ้างนะครับ กับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะครับ ในเพลงสาวทอผ้าไหมครับ ย้อนรอยย้อนรอย 2022 ถ้าปี 2022 เนาะ มีรอบลูกทุ่งคืนถิ่นเนี่ย เพลงนี้จะตอบโจทย์มากสำหรับโรงเรียนประโคนชัย
เนียงสราย ทุกตรม อุรา
เพลงนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 1,800,000 วิวนะครับซึ่งถือว่า วิวเยอะมากๆนะครับสำหรับเพลง จากช่อง Workpoint นะครับ
ลา รออีกนานไหม นะ
ลายลำคือต้องยอมเขาจริงสำหรับประโคนชัย
ทอสำปวน สบาย
วัฒนธรรมการแต่งกายการรำ ถ้าปีนั้นนะมี ช่วงลูกทุ่งคืนถิ่นนะเพลงนี้คือสุดยอดเลยนะ ตรงโจทย์มาก
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บองปะโอนได้ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้
ยอมลายลำ
ทอผ้าไหมคิดลายสบายให้ทวน
ท่าทอผ้านะ
เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รัก เรา
<laughs> ณตอนนู้นก็ยังไม่มีประโคนชัยเขายังไม่ได้ใช้ผ้าปูพื้นเนาะในการแสดงก็ใช้พื้นสตูดิโอเลย
ลมหายใจ ที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้
สวยมาก
ก็เพราะชีวิตน้องมี
อันนี้คือดีนะตอนดูถ่ายทอดสดอะ ย้อมมัดหมี่ย้อมไหมก็คือแบบย้อมจริง
มา ใต้ฟ้า เดียวกัน
ท่อนนี้คือสะกดจิตมาก
ความรักนั้นยิ่งกว่าดัง ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แค่สบายยังชุ่มช่ำ
เขาเล่าเรื่องตั้งแต่การผลิตผ้าการย้อมไหมนะการทอผ้าเนาะจนกลายมาเป็น ผ้าไหมผ้าสิ้นเนี่ย ถอดออกมาแล้วก็โชว์นะครับ บอกเล่าเรื่องราวผ่านการเต้นได้เป็นอย่างดี แต่ว่าชื่อรอบคือร้องเล่นเต้นแต่ถ้าเป็น ลูกทุ่งคืนถิ่นณปัจจุบันเนี่ยคือแบบโรงเรียนเนี้ยเพลงเนี้ยคือสุดมาก สอดแทรกเรื่องราวความรักเข้าไปด้วยในเพลง พร้อมกับวัฒนธรรม การเต้น การรำ การแต่งกาย แล้วก็เครื่องดนตรีพื้นบ้าน การละเล่นอีกต่างหาก มีทั้งการละเล่นแบบ เขาเรียกอะไร การละเล่นแบบไม้ไผ่ ฉากนี้สวย
ความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสบายยังชุ่มช่ำไป ด้วยรอยน้ำตา
การละเล่นราวกระทบไม้ มีการใส่คำพื้นบ้านเข้าไปด้วยเนาะ นี่มันลูกทุ่งคืนถิ่นชัดๆ
สมอ้อยบองตรลบมอง เด้งเตเนียงทอสมปวดโนจำบอง เด้งเตเนียงทอสมปวดโนจำบอง รู้ไหมสาวทอผ้าไหม คนนี้
ก็ใช้ผ้าไหมซับน้ำตา
รอ
ดูกี่ครั้งก็ยังประทับใจเนาะสำหรับโชว์ของ โรงเรียน ประโคนชัยนะครับกับเพลงสาวทอผ้าไหมถ้าณพศนั้นอ่ะ2022อ่ะมีช่วงลูกทุ่งคืนถิ่นเนี่ย ในรอบที่2อ่ะ ก็คือเพลงนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะครับในรอบลูกทุ่งคืนถิ่น แต่ว่าในปีนั้น2022มันจะเป็นรอบร้องเล่นเต้นเนาะก็จะเป็น เน้นโชว์ทักษะในเรื่องของการร้องการ เต้นแล้วก็การเล่นดนตรีโดยเฉพาะนะครับแต่ว่าณตอนนั้นก็ประโคนชัยก็สามารถ เสมอกับโรงเรียนยุพราชได้นะครับรู้สึกว่าประโคนชัยจะ ชนะในเรื่องของการโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการร้องเป็นยุพราชนะครับชนะแล้วก็ส่วนที่เสมอกันก็คือเรื่องของดนตรีนะครับก็เลยทำให้สองเรียนนี้เสมอกันณตอนนั้นนะครับแล้วก็มีกระแสดราม่าอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึงความชอบนะครับสำหรับเพลงสาวทอผ้าไหมนะครับรู้สึกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์แล้วก็ขอใช้ลิขสิทธิ์หลากหลายขั้นตอนมากนะครับกว่าจะได้เพลงนี้มานำเสนอนะครับได้เห็นข่าวที่เบื้องหลังของเรียนประโคนชัยเขาแจ้งมานะครับแล้วก็ ในเรื่องของการร้องน้องเค้กนะครับเป็นคนที่มีเสียงหวานเสียงเป็นลูกทุ่งหวานจ๋าๆนะครับไพเราะถ่ายทอดเพลงนี้ได้อย่างดีนะครับมีความ เสียงมีความเศร้าปนเศร้าเป็นเสียงร้องมาเหมือนกำลังรอคอยของใครสักคนหนึ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องเค้กก็ทำผลงานเพลงนี้ได้ร้องได้เป็นอย่างดีนะครับสมกับฐานะแชมป์นะครับแล้วก็ในเรื่องของการโชว์ รู้สึกว่าจะเป็นการขายลายลำมากซะมากกว่าสำหรับประโคนชัยในเพลงนี้นะครับซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าร้องเล่นเต้นทำไมไม่เต้นทำไมมีแต่ลายรำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามองอีกมุมนึงก็คือการเต้นก็เป็นการรำก็เป็นศาสตร์หนึ่งของการเต้นนะครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า dance นะครับ Thai dance ก็คือรำไทย ไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการอะไรต่างๆถ้าเป็นคำเขาเรียกคำภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า dance ทั้งหมดนะครับ รำไทยภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า Thai dance ก็ถือว่าจะเรียกว่าเป็นการเต้นอีกแขนงหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับสากลนะครับสำหรับลายรำของการรำไทยในณตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ใช่การเต้นหรือเปล่าเป็นการรำอะไรอาจจะผิดโจทย์ไปนิดนึงอะไรก็อยู่ที่แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับก็แต่ว่าการถ่ายทอดการรำของประโคนชัยคือสวยมากนะครับการ องศานะครับการวางสะโพกนะครับการก้าวการเดินนะครับการเอียงศีรษะการตั้งวงอะไรต่างๆคือเป็นเด็กนาฏศิลป์อยู่แล้วเนาะถ้าดูก็สอดแทรกการรำเข้ามาในผลงานเพลงนี้แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการนุ่งซิ่นนุ่งไหมนะครับการแต่งตัวนะครับการถ่ายทอดเรื่องราวแต่การผลิตนะครับ เลี้ยงหม่อนนะครับ แล้วก็ ดึงชักใยนะครับเอาใยไหมมาย้อมมัดนะครับมัดย้อมเป็นสีแล้วก็มาทอเป็นผ้านะครับเป็นผ้าไหมเป็นผ้าสิ้นนะครับให้คนพื้นบ้านได้ใส่กันอันนี้ก็คือถ่ายทอดเรื่องราวมาตั้งแต่ วิธีการทำผ้านะครับผ่านบทเพลงสาวทอผ้าไหมซึ่งตรงโจทย์แล้วก็เข้าใจได้ง่ายมีจุดว้าวหลายจุดนะครับแล้วก็ยังมีสอดแทรกเรื่องของความรักที่ผิดหวังนะครับผู้ชายไปรักกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงก็รอใช้ผ้าไหมที่ทอมาซับน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สอดแทรกกับการเล่นนะครับ กระทบราวกระทบไม้ด้วยนะครับเป็นการละเล่นพื้นบ้านเนี่ยถึงบอกว่าถ้ามาใน รอบลูกทุ่งคืนถิ่นปี 2024 จะตรงโจทย์มากเพลงนี้นะครับ ชื่นชมนะครับสุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ดนตรีรู้สึกว่าดนตรีจะบางนะแต่ว่ามันก็กลมกล่อมพอดีกับการโชว์นะครับมีการสอดแทรกซอนะครับการตรึมปงเปิงมางเครื่องเล่นไทยเครื่องเล่นพื้นบ้านเข้ามาในเพลงก็ถือว่าได้อารมณ์เป็นอย่างดีนะครับสำหรับประโคนชัยสำหรับการย้อนรอยความ ประทับใจกับบทเพลง ในปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ชื่นชอบนะครับ อีกเพลงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับส่วนเราจะมาดูโรงเรียนล่าสุดนะครับถ้ามาเปรียบเทียบกันในเรื่องของ วัฒนธรรมว่ามีตรงไหนแตกต่างกันบ้างนะครับก็คือโรงเรียนสังขะนะครับขอเลือกเพลง รอบลูกทุ่งคืนถิ่นก็คือเพลงสายน้ำไม่ไหลกลับนะครับของสังขะมาให้รับชมกันนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับตอนนี้ยอดวิวเพลงนี้อยู่ที่ 1,100,000 วิวกับ2เดือนที่ผ่านมานะครับ
ณเมืองสุรินทร์ถิ่นคชสารขอเล่าตำนาน
อันนี้ดูกี่ครั้งก็ประทับใจเหมือนกันนะครับ
วิถีชีวิต กุย
ทั้งการเลือกเพลงที่ไม่ซ้ำกับโรงเรียนอื่นๆ
ออกไปคล้องช้างคราวนี้ พ่อขอให้ได้ช้างกลับมานะลูก ส่วนเองอยู่บ้านให้ถือรักษาข้อประกรรมตามที่พ่อบอกไว้ให้ดี
สอดแทรกวัฒนธรรมสอดแทรก การ ละเล่นเครื่องดนตรีเหมือนกัน การแต่งกายนะก็จะมีประคำ
ไงแน่ไอ้จริงจิกลอยกระเจียงพี่ดิ่งแปงดูสนา
แล้วก็แต่งชุดแบบชาวสวย
ปืนลบโจ มองกระดุงรักษาประกรรมมันอ สิกเลาะมานายคูบาพืชเด้อ
สายน้ำเชี่ยวกรอกไหล วกวนแล้วไหลไป ไหลไปแล้วไม่ กลับมา คิด เปรียบไปก็คล้ายเหมือนว่า รักเอ่ยไม่คืนหวนมา จากลาไปยังหนใด คิด
ฟังกี่ครั้งก็เพราะเหมือนเดิม
ถึงเมื่อตอนเคย รักฉันเป็นสุขเอ่ยในเลยจึงต้อง จากไกล คอยเฝ้าคอยคร่ำครวญหวนให้ รักเอ่ยจากไปแล้วใหญ่ จากไปเหมือนสายน้ำวน ร้อง ไปเหมือนไกลสุดหวัง ล่องลอยไปไกลเหมือนดังสู่วังแม่เอ่ยสายชน
เต้นพริ้วมากเลย
เสียงคร่ำครวญเพ้อบ่น ไหววอนให้สายน้ำวน ช่วยดลให้รักฉันคืน เขา คงไม่กลับมา หัวใจพร่ำเรียกหา น้ำตาหลั่งนองกล้ำกลืน นอนหลับตาท่องภาวะตื่นสายน้ำไม่เคยไหลคืนไม่คืนแล้วรักต้องอาย
พามันกลับไปที่บ้าน แล้วพวกเรา
อืม
ข้าแต่ผีประกรรมผีเป็นพระบุรุษอย่าได้ถือโทษโกรธลูกหลานมันเลยมันคงคิดถึงคนรักมากเกินไปจนพลั้งเผลอทำผิดต่อผีประกรรม
มันทำผิดข้อห้ามประกรรม มันนั่งคร่อมบันไดเรือน
จ้าแม่หมอ
มันใช้ตีนหักฟืน
จ้า
อืม
ต้องเล่นแก้วหม้อรักษาพวกเจ้าต้องทำพิธีก่อนที่พวกมันสองคนจะเจอเหตุร้ายไปมากกว่านี้
จ้าจ้าแม่หมอ
สอดแทรกการละเล่นความเชื่อถ้าเป็นสังขะ ใช้เอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนาะ
ดู แล้วอายจีพี่หลบเจ้า
จะเห็นว่ามันมีความคล้ายกันเขาก็จะใช้แบบ
อ่อนเสียมจำแม่แต่นา
เทคนิคการสอดแทรก
ดามัดหน่วยยางกรำกลืน
คำหรือว่า ภาษาพื้นถิ่นของเขาเข้ามา
บิก ให้กะบิกพี่บือ ขึ้นโจอายทุกคำคืนข่าวลบเจ้ายายอาย
จบแบบ happy ending
สายน้ำที่ไหลคงไม่หวนคืนกลับมา ต้องที่จมมานายของมวยเคยบืนสัญญา คิดถึงข้าวหอมผ้าไหมงามประคำสวย ที่สองเราช่วยทักทอก่อนจากลา ไงแน่โลกโจพบกันสุขสันต์ราจริงพี่จีนาสั่งให้โซให้เลย จริงพี่จีนาสั่งให้โซให้เลย พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ไปไหนไกลจากบ้านเราอีกเลย
ส่วนใหญ่สังเกตนะสังขะก็จะจบแบบ happy ending ฟังกี่ครั้งก็ไพเราะแล้วก็ สวยงามทั้งด้านของวัฒนธรรมและการแสดงเหมือนเดิมนะครับ สำหรับโรงเรียนสังขะในเพลงสายน้ำไม่ไหลกลับนะครับก็ถ่ายทอดเรื่องราววัฒนธรรมทุกอย่างมาเต็มตามตรงโจทย์เนาะลูกทุ่งคืนถิ่นเนาะก็มีการแต่งกายนะครับเป็นชาวส่วยนะครับ แกวมอนนะครับการละเล่นความเชื่อนะครับรวมไปถึงมีนำเสนอเครื่องแต่งกายรูปประคำอะไรต่างๆนะครับครบถ้วนกระบวนความนะครับแล้วก็การร้องนะครับของน้องแตงโมก็เป็นคนที่มีเสียงมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองถ่ายทอดเรื่องราวเพลงนี้ได้อย่าง สวยงามนะครับมีทั้งความเศร้าความสมหวังปะปนกันนะครับมีทั้ง สอดแทรกคำร้องภาษาถิ่นอะไรเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ดนตรีสังขะเข้ามาวงใหญ่วงแน่นนะครับเครื่องดนตรีแน่นแล้วก็เป็นการเล่นดนตรีที่เล่าเรื่องอยู่แล้วในทุกๆรอบนะครับก็สุดยอดสำหรับสังขะเราจะมาพูดถึงในเรื่องสิ่งที่เหมือนกันระหว่างสังขะกับ ประโคนชัยใน2เพลงนี้นะครับก็สิ่งที่เหมือนกันก็คือ1เขาจะสอดแทรกการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่นของตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นการนุ่งผ้าไหมผ้าซิ่นเครื่องประดับเครื่องหัวเครื่องอะไรต่างๆนะครับสร้อยประคำอะไรต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันแล้วก็ในเรื่องของ การแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับเขาก็จะมีวัฒนธรรมของเขามาสอดแทรกนะครับก็คือประโคนชัยก็อาจจะมีการทอผ้านำเสนอการทอผ้านะครับของสังขะก็จะเป็นวัฒนธรรมของการไปเป็นคล้องช้างนะครับเป็นวัฒนธรรมการเล่นแกวมอนรักษานะครับความเชื่อเกี่ยวกับผีบรรพบุรุษอะไรต่างๆอันนี้ก็จะมีสอดแทรกเข้ามานะครับ ประโคนชัยก็จะมีการละเล่นราวกระทบไม้ด้วยนำเสนอตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นได้ชัดก็คือเขาจะมีการ เล่นดนตรีเขาจะมีคล้ายๆเขาจะมีการตรึมเหมือนกันซอกันตรึมนะครับสอดแทรกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่มาจากพื้นถิ่นเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันแล้วก็ คำร้องด้วยการร้องเพลงเขาจะมีสอดแทรกนะครับสอดแทรกภาษาถิ่นนะครับของสังขะเนี่ยจะเป็นภาษาส่วยเนาะก็จะมีสอดแทรกเข้ามาในช่วงของการพูดคุยแล้วก็การร้องด้วยนะครับส่วนของประโคนชัยจะมีสอดแทรกภาษาเขมรเนาะเข้ามา ก็เป็นการถ่ายทอด ภาษาในพื้นถิ่นของตัวเองนะครับถือว่า สิ่งที่เหมือนกันก็จะประมาณนี้ที่เรามองเห็นคร่าวๆนะครับส่วนสิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือ1วัฒนธรรมแตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายเนาะการแต่งกายก็จะไม่เหมือนกันละฝั่งนึงก็จะเป็นออกไทยเขมรอันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นไทยส่วยนะครับก็จะแต่งกายด้วยโทนสีเข้มสีดำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ส่วนที่ไม่เหมือนกันก็คือดนตรีของสังขะเนี่ยจะมาเป็น แน่นกว่าพูดง่ายๆในรอบนี้แน่นกว่าถ้าเทียบ2เพลงนี้นะ ดนตรีมีความ ฮึกเหิมมีความเล่าเรื่องมากกว่าของประโคนชัยส่วนประโคนชัยเขาจะมาแนวหวานแนวซอฟต์แนวละมุนนะครับนี่ก็สิ่งที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ท่าเต้นด้วยนะครับประโคนชัยเขาจะมาแนวลายลำจ๋าๆเลยนะครับลายลำจริงๆทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งแขนทั้งขาเนี่ยจะเป็นแนวลายลำส่วน ประโคนส่วนสังขะเนี่ยเขาจะมา ลายรำเฉพาะท่อนแขนท่อนบนแต่หลักขาเนี่ยจะเป็นแนว modern นะครับแนวยิมนาสติกแนว contemp นะครับเขาจะผสมผสานจะไม่เหมือนกันในจุดนี้นะครับแล้วก็แนวการร้องด้วยนะครับการร้องน้องแตงโมจะมีร้องเป็นเสียงจะมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับออกแนวลูกทุ่งอีสานนะส่วนตัวมองนะส่วนน้องเค้กเนี่ยจะเป็นแนวเสียงหวานเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันจะเป็นแนวลูกทุ่งแท้ๆลูกทุ่งภาคกลางนะครับอันนี้คือส่วนที่แตกต่างกันแต่สำหรับ เรานะเราชอบทั้งสองเรียนเลยนะครับทั้งเพลง สาวทอผ้าไหมแล้วก็เพลงสายน้ำไม่ไหลกลับถ้า สองโรงเรียนนี้มาเจอกันใช้เพลงนี้ในรอบนี้มาเจอกันก็ ให้เสมอนะครับให้เสมอตัดสินไม่ได้เพราะว่าชอบทั้งสองอาจจะดูหน้างานว่าโรงเรียนไหนผิดพลาดมากกว่ากันนะครับก็จะตัดคะแนนลงไปนิดนึงก็จะให้โรงเรียนนั้นชนะแต่ว่าถ้าดูภาพรวมนะตอนนี้คือให้เสมอกันนะครับสำหรับ EP พิเศษเหล่านี้นะครับก็มี เรื่องราวมาเล่านะครับมีคอนเทนต์มาทำให้ชมประมาณนี้นะครับ รอบต่อไปจะประทับใจเพลงไหนโรงเรียนไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาชมกันอีกนะครับอาจจะเป็นย้อนรอยไปนานๆเลยนะครับอาจจะมีเรื่องราวอะไรมาเล่าในเพลงนั้นๆนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับมีอะไรผิดพลาดตรงไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ